สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็น episode ต่อจาก episode ที่แล้วนะครับ เป็นการรวบรวมรูปของบัวขาวที่สวยงามแล้วก็หาดูได้ยากอยู่ในนิตยสารของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็น episode ที่สองนะครับ ก็เป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ถัดมาเป็น เค วัน World Max สองพันหก ครับ นี่ครับสมัยได้แชมป์ครั้งที่สองนะฮะชนะน็อกแอนดี้ซาวเวอร์ไปครับนี่ครับรูปเท่ๆครับ ญี่ปุ่นนี่ถ่ายรูปได้สวยมากครับนี่ครับเป็นรูปที่บัวขาวครับสมัยอยู่ที่ค่ายเดิมนะครับ แม่มาดูรูปนี้ครับนี่ครับแม่ เป็นกีฬาชนิดหนึ่งครับอย่าไปคิดมากครับมีประกาศอยู่นะฮะก็ที่ค่ายครับก็เรียกได้ว่า มีกิจกรรมที่เรียกว่าค่อนข้างที่จำกัดอะในค่ายเก่าของบัวขาวอะมีอะไรทำก็เล็กน้อยไม่ได้ออกมาสู่โลกภายนอกมากนักนะครับทางแอดมินก็เคยได้รับเกียรตินะครับได้เข้าไป ทำการคุยแล้วก็รีวิวสัมภาษณ์บัวขาวนะครับสมัยที่ทำเว็บไซต์เว็บเก่านะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีที่แล้วอ่ะแล้วก็เป็นนักมวยคนอื่นๆไปครับรูปค่อนข้างสวยมากนะครับญี่ปุ่นถ่ายมานี่ แล้วก็เป็นอีกฉบับหนึ่งนะฮะ เค วัน World Max สองพันหก ก็เรียกได้ว่าอธิบายครบครันนะครับใครเจอใครมาบ้างใครแพ้ใครชนะใคร นี่ครับรูปบัวขาวกำลังวางแข้งใส่จานัมบาดูนะฮะ นักชกมองโกเลียนะครับแหมภาพนี้ถ่ายได้สวยงามมากนะฮะ นี่นะฮะ เผลอๆเจ้าตัวก็อาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำครับเล่มพวกนี้นะครับทางแอดมินก็ชอบครับเก็บสะสมไว้ ก็ยังอยู่ที่ เค วัน World Max สองพันหก นะครับปีนั้นเป็นปีที่เรียกได้ว่าบัวขาวได้แชมป์สองสมัยแบบ หนังสือในศึกต่างๆของ เค วัน ก็จะมีบัวขาวค่อนข้างที่จะเป็นภาพที่สวยเยอะ นี่ครับเคยเห็นไหมครับแหมบัวขาวใส่เรียกว่าเป็นหมวกไหมพรมแบบนี้อ่ะมาดูเท่ดูเข้มเลยอ่ะ ถัดมาจะเป็น เค วัน World Max สองพันเจ็ด นะครับแหมรูปนี้ฮะดูฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น เค วัน World Max ของอ่าเรียกว่าจะจัดศึกของทางคนญี่ปุ่นหาแชมป์แชมป์ญี่ปุ่นน่ะ แล้วก็ดูฮะหน้าปกนี่เป็นบัวขาวครึ่งหนึ่งนะแล้วก็เป็นนักชกญี่ปุ่นอยู่ประมาณ ห้าคนน่ะ เหมือนจะเปรียบเทียบว่าห้าคนนี่ยังไม่ได้ครึ่งของบัวขาวหรือเปล่า <laughs> ก็ เดี๋ยวว่าความเก่งของบัวขาวในขณะนั้นหาคนมาโค่นยากครับ ก็รูปค่อนข้างสวยนะก็ดูดูไปนะ อ่านี่ครับบัวขาวครับอ่ารูปนี้ค่อนข้างเห็นบ่อยนะท่าพระรามแผงสอน ก็ยังอยู่ที่ เค วัน World Max สองพันเจ็ด นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่ง ก็จะมีอธิบายด้วยเออนักมวยของ เค วัน นั้นมาจากประเทศอะไรบ้างนะฮะ นี่นี่ดูภูเขาดูดูภาพนี้ฮะ แหมภาพเหมือนศิลปินชื่อดังครับกำลังเดินข้ามทางม้าลายครับ The Beatles นะ <laughs> แหมใครเป็นคนจัดท่าให้เดี๋ยวดีนะไม่มีอีก สองสาม คนมาพวกมาสโตะพวกอะไรพวกเนี้ย หาระเบิดระเบ้อเลยครับแหมภาพนี้ถือว่าสวยนะ แล้วก็มี interview สัมภาษณ์ความรู้สึกต่างๆอะไรไปฮะ นี่ก็เป็นรูปสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็นี่ครับเป็น เค วัน World Max สองพันเจ็ด ที่เริ่มโปรโมทไอ้เจ้าหนูฮิโรยะนะฮะ นี่ครับไปยืนอยู่ด้านหลังครับจิ๋วๆนะฮะ แล้วก็คนอื่น แปด คนก็จะยืนอยู่ด้านหน้านะครับ ปกหน้าปกหลัง ตัวดังหน่อยก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละฮะ เคยเป็นแชมป์ทั้งหมดสี่คน นี่ครับ โอ้โห บัวขาวว่าสมัยอยู่ที่ค่ายเดิมนะฮะ ค่ายปอประมุขครับ เดี๋ยวจะว่าดำทะมึนขึ้นมาจากแม่น้ำบางปะกงเลยอะ แหม เหมือนก็ซิล่า ก็ซิล่าที่ว่าโผล่มาจากน้ำอะ ความเข้มแข็งดุดันอะไรต่างๆนี่แบบ อื้อหือ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับมาดนี้มากเลยฮะ คือดูก็รู้ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนฮะ โอ้โห นี่ครับ ภาพสมัยอยู่ค่ายเก่าเนาะ และนี่ครับ เค วัน World Max สองพันเจ็ด ครับ แหมเล่มนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่า คนที่จะมาขึ้นปกเดียวๆ นอกเหนือจากมาซาโตะนี่ผมยังไม่เคยเห็นใครเลยอ่ะ นี่เป็นบัวขาวครับ เป็นคนเดียวแล้วก็คนแรกเลยนะที่ว่า สอดแทรกขึ้นมาครับ ขึ้นปก เค วัน ได้แบบคนเดียวโดดๆและเท่มากเลย เป็นบัวขาวที่ใส่สูทยืนอยู่ข้างโปสเตอร์ตัวเองที่กำลังกระโดดแทงเข่าอ่ะ คือรูปนี้ก็อาจจะ เห็นในอินเทอร์เน็ตบ่อยนะ แต่เรียกได้ว่าถ้าเกิดคนที่จะได้สัมผัสเล่มแบบนี้อาจจะยากหน่อยครับ มาดูภายในครับนี่ ก็จะเห็นได้ว่าบัวขาวนั้นเท่นะกระโดดเข่าลอยครับ แหมคนญี่ปุ่นนี่ถ่ายรูปดีครับนี่ครับมาดูภาพนี้ครับ <laughs> ฮาดีนะเป็นรูปที่บัวขาวนะครับ ออกมายืนใส่กางเกงมวยนะใส่ชุดมวยเลยออกมายืนอยู่บริเวณย่านชุมชนย่านที่ว่าเป็นการค้าเป็นตลาดของทางญี่ปุ่นเขาอะ แหมดูเท่มากเลยครับภาพนี้นะ ถัดมาเป็น เค วัน World Max สองพันแปด นะฮะ ก็บัวขาวก็ยังอยู่ฮะ อาจจะมี รอบแรกๆ ปี สองพันเจ็ด ก็แพ้มาสโตะไปนะครับ รอบ แปด คนนะฮะ เป็นรอบแรกนะฮะ มาสโตะขอเจอเลยไม่ต้องจับฉลาก ก็เล่มนี้อาจจะเป็นโทนขาวดำครับ เป็นภาพโทนนี้นะฮะ นี่ครับ บัวขาวกำลังที่กำลังพันหมัดอยู่นะ ที่ค่ายเก่า แล้วก็ เค วัน World Max สองพันเก้า ครับ ก็ช่วงนี้ก็ทาง จอร์จิโอเปโดเซียนนี่กระโดดเข้ามาร่วมวงแล้วฮะ แล้วก็นี่ครับบัวขาว ก็เป็นภาพรวมนะครับ ประวัติต่างๆย้อนมานะครับ ปีตั้งแต่ปีแรกแล้ว สองพันสอง ไล่มานะครับ ก่อนที่จะถึงปีนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็จะเป็นภาพกราฟิกต่างๆเลยนี่ญี่ปุ่นครับ ทำค่อนข้างดีมากเลยภาพสวยงามครับ แล้วก็นี่ครับเป็นชุดบ็อกซิ่งครับ S ครับปี สองพันสิบ เป็นปีที่บัวขาวครับแข่งแล้วก็ได้แชมป์ชุดบ็อกซิ่งเนาะ ก็ชุดบ็อกซิ่งก็จะมีหนังสือ pamphlet นี้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นการแนะนำตัวนะครับ ก็จะมีนี่ครับโบวี่สออุดมสอนแล้วก็บัวขาวปอประมุขนะครับ ได้แข่ง เป็นตัวแทนของคนไทยครับ เดี๋ยวมาดูรูปด้านในฮะ นี่ก็ประธานมวยชุดบ็อกซิ่งครับ เซซ่าทาเกชิ อ่า นี่บัวขาวครับ แล้วก็นี่โบวี่นะฮะ นี่ครับบัวขาวครับ แหม รูปโปรโมทอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ลูกหม้อของทางชุดบ็อกซิ่งเขาอ่ะ ก็อาจจะโปรโมทน้อยหน่อยครับ แต่สุดท้ายก็กระชากเข็มขัดมาได้อ่ะ โอเคอยู่ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการนำเสนอรูปที่หาดูได้ยากของบัวขาวนะครับผมซึ่งถ้าใน episode ถัดไปนะฮะ แอดมินสามารถรวบรวมข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่ในนิตยสารอยู่ในหนังสือต่างประเทศมาได้อีก เดี๋ยวจะนำมาเสนอให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปแล้วก็การนำเสนอของช่องนะครับ อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เพราะว่าช่องของแอดมินก็จะได้มีการประเมินค่าของทาง YouTube ที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม